ขายเปิดกับขายปิดขายบ้านเนี่ยเขาขายกันยังไงครับคลิปนี้มีคำตอบครับ อย่าลืมกด subscribe สวัสดีครับทุกคนครับเคยได้ยินไหมครับว่านายหน้าเนี่ยเขาชอบพูดว่าขายแบบเปิดกับขายแบบปิดหรือว่า Exclusive กับ Non Exclusive เนี่ยครับมันต่างกันยังไงไม่ยากเลยครับก็คือถ้าขายเปิดเนี่ยคือใครเข้ามาช่วยขายก็ได้ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นนาย A B C D E เนี่ยรู้ว่าทรัพย์อยู่ตรงเนี้ยก็มาขายเลยมาช่วยกันขายใครขายได้ก็ได้ค่าคอมไป และขายปิดแล้วมันเป็นยังไงใช่ไหมขายปิดเนี่ยก็คือเราทำสัญญากันทำปิดไว้ว่า Exclusive เราเท่านั้นนะที่จะมีหน้าที่ในเป็นตัวแทนของเจ้าของทรัพย์เพื่อขายอสังหาริมทรัพย์ชิ้นนี้ให้ได้เท่านั้นพอเราเห็นความแตกต่างเลยใช่ไหมครับว่าไอ้ครั้งแรกเนี่ยมันมีคนมาช่วยขายเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะขายไม่ได้ด้วยแต่ไอ้ครั้งที่2เนี่ยคือเราขายคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขายได้ถ้าเราตั้งใจทำงานเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยความแตกต่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการลงทุนของนายหน้าแล้วถ้าเขามานายหน้าเขามาเนี่ยแล้วเขาลุ้นเนี่ยเขาก็ไม่อยากขายใช่ปะมามีคนช่วยเขาขายยัง10กว่าคนเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยากขายแล้วโอ้ไม่รู้จะหวยจะมาออกที่เราตอนไหนแต่ถ้าสมมุติเขาขายเป็นแบบปิดเนี่ยฮะเขาก็อยากทำการบ้านเต็มที่เลยอยาก work เต็มที่อยากลงพื้นที่เต็มที่พอเวลาเขาลงงานปุ๊บเขาลงพื้นที่เยี่ยมชมสถานที่ประกาศขายลงโฆษณาเสียตังค์นะฮะขายได้แน่ๆหรือว่ายังขายไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำการบ้านเต็มที่เขาก็ควรได้ผลตอบแทนที่เต็มที่เพราะฉะนั้นขายปิดเนี่ยมันก็จะมีอานุภาพที่ดีกว่าการขายเปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยครับในรายละเอียดการขายเปิดกับขายปิดเนี่ยมันก็จะต่างกันเราไปเลือกดูนะครับว่าเราเนี่ยอยากจะลุ้นเองถ้าเราขายเปิดเนี่ยเราก็ขายเองได้ใช่ไหมเราก็อาจจะไม่ต้องเสียค่าคอมมิชชั่นให้นายหน้าแต่ถ้าขายเปิดเนี่ยคือเราขายเองได้นายหน้าก็เหมือนล็อกไว้เฉยๆอ่ะไม่ได้ทำการตลาดอะไรได้เหมือนซื้อหวยอ่ะถูกก็ดีไม่ถูกก็ไม่เป็นไรแต่ขายปิดเนี่ยเหมือนเขาต้องทำการบ้านแล้วเขาต้องทำจริงจังแล้วเขาต้องทำไงก็ได้ให้ทรัพย์เราขายได้เพราะว่าเขาลงทุนไปแล้วใช่ไหมขายปิดอันนี้ครับมันก็เป็นความแตกต่างระหว่างการขายเปิดกับขายปิดสำหรับนายหน้าอสังหาริมทรัพย์และถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้เห็นด้วยนะครับและฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องสถาปนิกบ้านๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ